รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ททบ ห้า ร่วมกับ Solid Entertainment เสนอรายการ ตลาด ห้า มาแล้ว
สวัสดีครับมิกมาแล้วจ้ามาต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านร้านตลาดนะครับเข้าสู่รายการที่จะพาไปว่อนหาความสนุกใส่ถุงหิ้วมาให้คุณในรายการตลาดห้ามาแล้ว แล้ววันนี้นะครับมิกมาอยู่ที่ตลาดวังหลังครับมีของให้กินให้ช็อปเยอะแยะมากมายนะครับตรอกเยอะไปหมดแต่ว่าถ้าเดินคนเดียวเนี่ยท่าทางคุณจะเหงาวันนี้มิกมีตัวช่วยครับไปพบกับเขาเลยดีกว่า
ฮัจ้าเอาณเดชน์มาทำอะไรที่นี่
เอาแอร์มาโถยพี่ก็มัวแต่มองหาอยู่หาน้องไม่เจอ
โถ
จ้าพ่อสูงมาก
พอคนสูงโปร่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและนี่ครับแขกรับเชิญของเรานั่นเองน้องแอร์ครับ
ค่ะพี่มิก
ได้ข่าวว่ามาเดินบ่อยมาก
บ่อยมากสมัยที่ยังเรียนอ้อๆอยู่อะ
ทุกวันนี้ก็ยังอ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนมาเดินตลาดว่าอะไรทำไมแต่งตัวสวยขนาดนี้เนี่ย
อ๋ออยู่อ๋ออยู่ อ้าวไม่ได้ค่ะตลาดที่นี่เขาขึ้นชื่อมากเรื่องของแนวแนวอ่า
แนวแนวอ๋อนี่คือเด็กแนว
แนวไหนแนวไหนวะ
แนวไหน
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแอร์จะชอบมาเดินดูพวกของมือสองมากๆที่นี่ก็จะขึ้นชื่อมากๆจะต้องนั่งเรือมาด้วย
อืม ครับ อ๋อจริงเหรอนั่งเรือจากฝั่งนู้นมา
ถูกต้องค่ะจะบอกว่าแถวนี้เนี่ยแอร์เชี่ยวชาญมาก
อ๋อ ตรอกเยอะมากคือผมกลัวหลงมากเลยครับ
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะงานนี้เนี่ยเดี๋ยวแอร์พาพี่มิกไปเองเพราะว่าต้องขอบอกเลยพี่เคยได้ยินโกหลังวังมา
ครับ กลัวหลังว่าเคย
แอร์นี่แหละเก๋าวังหลังตัวจริง
อ๋อเก๋าวางหลังตัวนี้เลย
อ่าใช่
ดีมากพร้อมหรือยังพร้อมกันแล้วไปแหว่นแหวนกันเลยดีกว่าครับ
พร้อมแล้วค่ะ ไปเลยทางนี้ดีกว่าค่ะนี่เลย
ช่วงที่หนึ่งแว่นแวนว่อนตลาดจ้า ได้โอกาสมาว่อนที่ตลาดวังหลังก็ขอย้อนความไปไกลแค่สองร้อยกว่าปีถึงต้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์หน่อยนะจ๊ะ พระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลังคือวังของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขในรัชกาลที่หนึ่งเรียกง่ายๆว่าเจ้านายประจำวังซึ่งอาณาบริเวณปัจจุบันของวังหลังก็คือพื้นที่ของโรงพยาบาลศิริราชเรื่อยไปจนถึงบริเวณตรอกวังหลังนั่นเองจ้า และสิ่งที่ยังหลงเหลือเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงความยาวนานของบริเวณนี้ก็คงเป็นซากกำแพงวังที่เราเห็นกันอยู่นี่ไงล่ะจ๊ะ เมื่อมีโรงพยาบาลศิริราช บริเวณชุมชนตรอกวังหลัง